สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ เป็นครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ ต้องบอกกันว่าเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ พลังงานก็คงไม่ใช่ของทุกคน อะไรที่ฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตต่อไป อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิป หรือคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เมย์ขออนุญาตดูดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะมาดูพลังงานภาพรวมกันก่อนเนาะว่าความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยของเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมเป็นยังไงบ้างคะของชาวราศีธาตุน้ำ หมายเลข 12 The Temple Path หมายเลข 52 Goddess of the Moon นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Journey พลังงานที่เมย์ได้เนี่ยเมย์รู้สึกว่าบางคนคนเลือกที่จะฟังหัวใจตัวเองนะคะ เพื่อที่จะไปเลือกเดินทางใหม่สิ่งใหม่ชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง มันเหมือนตอนนี้ชีวิตคุณเองอาจจะมีเรื่องใหม่ๆที่เข้ามาให้คุณต้องก้าว อะไรต้องก้าวข้ามนะคะ หรือว่าต้องเลือกที่จะเดินต่อไป เซนส์คุณค่อนข้างแรงนะคะ ช่วงนี้ไพ่หมายเลข 12 กับ 52 เป็นไพ่ The Temple Path กับไพ่ Goddess of the Moon เนี่ยเมย์รู้สึกว่าเซนส์คุณจะแรงมากบางคนช่วงนี้คุณอาจจะมีพลังงานที่แบบว่าอยากอยู่คนเดียวนะ ไม่ได้อยากสุงสิงกับใครนะคะ ให้เชื่อ <laughs> เซนส์นะคะ แล้วก็ให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ กับสิ่งที่จิตใต้สำนึกของคุณบอกคุณว่าให้คุณต้องทำอะไร ช่วงนี้บางคนอาจจะอยากเดินทางเป็นพิเศษนะคะ หรือมีแพลนที่จะเดินทางภายใน1เดือนถึง2เดือนนี้ก็ได้ ขออนุญาตดูพลังงานค่ะ New Life นะคะ ชีวิตใหม่รอคุณอยู่ บางคนคุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ชีวิตใหม่อย่างที่เมย์ได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ เลือกที่จะทิ้งสิ่งเดิมๆชีวิตเดิมๆ บางคนย้ายประเทศ บางคนย้ายที่อยู่ ใต้สำรับเป็นไพ่ Go the Distance กับไพ่ The Journey ขึ้นมาเมย์รู้สึกว่า คุณมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศหรือเกณฑ์เดินทางของคุณเด่นมากๆ ชัดมากๆนะคะ ไพ่บอกว่าลึกๆคุณรู้อยู่แล้วว่าใครจริงใจไม่จริงใจกับคุณ ใครซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ มีโอกาสที่คุณอาจจะได้เจอรักใหม่ที่เขาเป็นเส้นทางใหม่หนทางใหม่ แล้วเป็นคนที่เขาเองซื่อสัตย์กับคุณด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก ไพ่บอกว่าถ้าคุณเอง ทำตามหัวใจตัวเอง ถ้าคุณเองเชื่อเซนส์ตัวเอง คุณจะได้เจอชีวิตใหม่ คุณได้เจอการเดินทางใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆของชีวิต แล้วได้เจอความรักที่มันเหมือนเป็นโซเมท แล้วเหมือนเป็นความรักที่ ซื่อสัตย์ต่อกันและกันด้วยนะคะ มันเหมือนกับว่า หรือบางคนคุณเองอาจจะ มันมีนะ อาจจะเป็นบางคนที่ไม่รู้สึกคุณเองพยายามที่จะ ไปเริ่มต้นใหม่ <coughs> กับใครสักคนหนึ่ง อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ บางคนหัวใจคุณยังซื่อสัตย์อยู่กับใครสักคนคนหนึ่งอยู่ ที่อาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ หรือคนในอดีตก็ได้นะคะ มันขึ้นมาลักษณะนั้นนะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำโดยการใช้ไพ่ทาโร่ค่ะ ตอนนี้ราศีธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง ความคิดความอ่านเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตดูไพ่นะคะ 10 ถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นพิเศษ ไม่รู้สึกคุณเองมีความสุขอยู่กับครอบครัวนะ มีความสุขกับ <coughs> สิ่งที่คุณมีอยู่ หรือบางคนคุณอาจจะคิดในเรื่องของการคบกับใครสักคนหนึ่งแบบจริงจัง แต่มันเหมือนมันมีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ณตอนนี้ เนี่ยไพ่ Hermit กับไพ่ The Temple Path แต่ไม่รู้สึกว่าช่วงนี้คุณอยากอยู่คนเดียวเป็นพิเศษ บางคนคุณเองกำลังจะถามตัวเองว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นความรักใหม่ๆ เปิดใจให้ตัวเองได้รักใครสักคนหนึ่งจริงๆหรือยัง พอไพ่ขึ้นว่าตัวคุณเองยังมีกำแพงในเรื่องของความรักอยู่ ถามว่าคุณเองอยากที่จะมีความรักที่มั่นคงไหม มีความสุขไหม ไม่ว่าคุณอยากมี แต่ตอนนี้คุณเองกำลัง เผชิญนะคะ หรือ struggle กับการเปิดใจ นะ เหมือนคุณเองกำลังถามตัวเองว่าพร้อมหรือยังที่จะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ บางคนอาจจะมีเรื่องของการงาน งานใหม่ งานต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หรืองานออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ ไพ่ขึ้นว่าคุณเองมีเกณฑ์เดินทางจริงๆนะ <laughs> มีโอกาสเดินทางหรือบางคนคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาให้เลือกนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเองจะต้องเลือกระหว่างสิ่งเก่าๆ อดีตเก่าๆ ที่มันอยู่ข้างหลัง กับการเริ่มต้นสิ่งใหม่คุณเห็นไหม มันเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้ากับแล้วคุณจับเนี่ย ครึ่งหนึ่งอะแม้ว่ามากกว่า 50% อะคุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นหนทางใหม่ คุณเองอยากที่จะมี passion เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่มันเหมือนอีกครึ่งหนึ่งอะหรือว่าแบบสักประมาณ 40% 30% คุณเองก็ยังห่วงกับอะไรเก่าๆ ยังยึดติดกับสิ่งเก่าๆนะคะ ยังยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆที่มันเกิดขึ้นในใจอยู่ แต่เมย์รู้สึกว่าคุณเองอะหันหลังให้กับมันแล้วนะ แต่คุณเองแค่ยังไม่มั่นใจมากพอที่จะเปิดใจหรือรักใครสักคนหนึ่งอีกครั้ง ขออนุญาตขยายไพ่10ถ้วยค่ะ The Fool เรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามานะ ไพ่คุณเองอยาก ตัวคุณเองอะอยากที่จะเดินทาง อยากที่จะไปเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ อยากที่จะลองเสี่ยงกับความรัก อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ที่อาจจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ที่เขาเองแบบซื่อสัตย์กับคุณ ที่เขาเองแบบ ไม่ได้มีคนอื่นนอกจากคุณ มีโอกาสที่คุณจะเดินทางสูงมากเลยอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเมย์ขอขยายก่อนนะคะ ทั้งหมด The Sun ว้าว Queen of Swords ใต้สำรับเป็นไพ่6ดาบ ถ้าคุณเองอยากจะรู้ว่าคุณเองควรเปิดใจให้กับความรักไหม ไพ่บอกเปิดใจเถอะค่ะ เพราะมันเป็นไพ่1ไม้เท้ากับไพ่ The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วมันจะสดใส มันจะชัดเจน คุณเองยังอยากที่จะอยู่คนเดียวเพื่อคิดพิจารณากับความรักหรือพิจารณากับความต้องการของตัวเอง หลักๆคุณอาจจะไปโฟกัสที่ความมั่นคงของตัวเอง หรือบางคนคุณอยากรู้สึกว่าคุณเอง มั่นคงกับตัวเองก่อนนะคะ หรือตัวเอง stable ก่อนที่จะเปิดใจให้กับความรักก็ได้ มันมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะสู้นะคะ เพื่อความรัก จะสู้เพื่อการเปิดใจนะคะ มันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นตัวคุณเองที่มีกำแพงเรื่องของความรักนะคะ หรือคุณอาจจะต้องดีลกับคนที่เขาเองมีกำแพงเรื่องของความรักก็ได้ แต่ไม่เห็นนะคะ คุณเองพยายามที่จะก้าวข้ามนะคะ ปัญหานั้น กำแพงนั้น เพื่อให้ตัวเองเปิดใจหรือกล้าเปิดใจกับความรักครั้งนี้นะคะ พลังงานที่ไม่ได้เนี่ย มันไม่ได้เป็นพลังงานของคนที่ คุณเองมีช้อยส์อื่นให้เลือกนะคะ หรือมีคนที่เข้ามาให้เลือก2คน แต่มันเป็นการเลือกระหว่างตรรกะกับหัวใจ สมองกับหัวใจมากกว่าว่าคุณเองพร้อมจริงๆหรือยังที่จะรักใครสักคนหนึ่ง พร้อมจริงๆหรือยังที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่6ดาบ ถ้าตอนนี้คุณเองยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ นะคะ การใช้เวลาอยู่กับตัวเองอ่ะเป็นเรื่องที่ดีนะ สำหรับชาวราศีธาตุน้ำช่วงนี้เท่าที่เมย์เห็น หลักๆเมย์รู้สึกว่าคุณเองจะ withdraw นะคะ จะใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อพิจารณาความต้องการแล้วก็ความพร้อมของตัวเองเป็นหลัก นะ ใจหนึ่ง ก็ อารมณ์เหมือนคนกล้าๆกลัวๆนะ <laughs> มีดูจากไพ่ตรงนี้นะคะ เพราะไม่ชัวร์แล้วก็ไม่มั่นใจว่า มันจะดีไหมกับความรักครั้งนี้นะคะ ต่อไปในกรณีที่คุณมีคนที่ดิวอยู่มาดูว่าเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนที่ชาวราศีธาตุน้ำดิวอยู่ตอนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะ ไพ่ The Tower มันมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ พลังงานบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น กับตัวเขา แม้ว่าเขาน่าจะไม่ได้ตั้งใจรักคุณตั้งแต่แรกนะ แล้วเขาเองอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเจอคุณด้วย มันเหมือนกับว่าการเจอระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นอะไรที่มันกระทันหัน มันไม่ได้ตั้งตัวนะคะ ตัวเขาเองก็ยังลืมคุณไม่ได้นะ ถ้าในกรณีที่ทะเลาะกัน หรือมีปัญหากัน หรือมีเรื่องราวที่มันไม่ชัดเจน Wheel of Fortune ไพ่เขาเป็นไพ่ Major Arcana ทั้งหมดเลยนะคะ เมย์รู้สึกว่าการที่มีคุณในชีวิตเขาอะเขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ การที่มีคุณในชีวิตเขาหรือพลังงาน อิทธิพล ของคุณในชีวิตเขาค่อนข้างเป็นเรื่องหลัก หรือเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขา เพราะว่าเป็นไพ่ Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมด4ใบ เขาเองเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาเองยังไม่สามารถที่จะหาเหตุผลได้ว่าทำไมกับคุณมันไม่เหมือนคนอื่น ทำไมกับคุณมันเลิกก็เลิกไม่ได้นะคะ หรือว่ามันจะชัดเจนก็ชัดเจนไม่ได้ บางคนเขาอาจจะมีคนอื่น นะคะ หรือว่าเขาอาจจะชินกับการใช้ชีวิตแบบ เขาอยากทำอะไรทำ เขาอยากที่จะไปไหนไปโดยที่ไม่ต้องมีใครมานั่งคิดหรือมานั่งห่วง เนื่องจากไพ่ควีนถือไม้เท้าหรือไพ่ของราศีธาตุไฟเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ต้องการอิสระในตัวเองสูง สิ่งที่เขามุ่งมั่น สิ่งที่เขามี passion ก็คือเป้าหมายในชีวิตตัวเอง แต่การที่คุณกับเขาได้เจอกัน เมย์รู้สึกว่าเขาเองไม่ได้ตั้งตัว เราไม่ได้ตั้งใจที่จะรักคุณด้วย ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณในตอนนี้ เมย์ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกแบบ เหมือนเขาเองไม่รู้จะดีลกับความรู้สึกตัวเองยังไงนะคะ ขยายไพ่ The Tower ค่ะ The Moon เนี่ย ถ้าในกรณีที่คุณเองไม่ได้คุยกันนะคะ เงียบกันไป หรือเขาเองเป็นคนเลิกลากับคุณหรือหายไป หรือเป็นคนมีกำแพงกับคุณเนี่ย เมย์รู้สึกว่าตอนนี้เขาเองก็ไม่ได้มีความสุขกับการไม่ได้ มีคุณอยู่ในชีวิต เขาเองค่อนข้าง มันเป็นพลังงานของคนที่หนักหน่วงพอสมควร แต่เมย์เห็นว่าเขาเองก็พยายามที่จะใช้ชีวิตนะคะ โฟกัสกับงาน โฟกัสกับเป้าหมาย แต่ว่าในหัวมีคุณอยู่เกือบ 90% นะคะ ก่อนตื่นนอนก็คิดถึงคุณ ก่อนจะนอนก็คิดถึงคุณ แต่เขาเองก็ยังสามารถที่จะบริหารชีวิต หรือพยายามที่จะใช้ชีวิตของตัวเองในทุกๆวันได้ Page of Cups เป็นพลังงานของคนที่อาจจะเริ่มจากคำว่าเพื่อนก่อนนะ คนคนนี้เขามีความรู้สึกให้กับคุณ เขายังไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะมีความรู้สึกให้กับคุณมากขนาดนี้ มันเริ่มจากคำว่าเพื่อน มันเริ่มจากคนคุย มันเริ่มจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมาก่อน บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit ก็คือเหมือนแบบทางร่างกายซะส่วนใหญ่ แต่กลายเป็นว่า พอเขาตัดคุณออกหรือว่าไม่มีคุณอยู่ในจริงๆในชีวิตเนี่ยเมย์รู้สึกว่า มันเหมือนการที่ไม่มีคุณในชีวิตมันเหมือน มันไปกระตุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างไปกระตุ้นความรู้สึกในใจที่เขาเองมีให้กับคุณมาตลอดแต่เขาเองไม่รู้ตัว เขาคิดว่าเขาเองอะรู้สึกกับคุณแค่เพื่อนเขาคิดว่าเขาเองไม่รู้สึกอะไร แต่พอมันเกิดปัญหาขึ้นในความสัมพันธ์ณตอนนี้เมย์รู้สึกว่า กลายเป็นว่าเขาเองดันรู้สึกว่าเอ้าทำไมความรู้สึกที่เราคิดอะที่เราคิดมาตลอดว่า มันไม่มีอะไรอะทำไมวันนี้พอไม่มีคุณแล้ว มันแย่ขนาดนี้นะคะอ่ะขยายไพ่ The Devil ค่ะ Oops Page of Wands เมย์ขอเปิดให้หมดก่อนนะขยายไพ่ Wheel of Fortune Knight of Pentacles ไพ่ Hangman ใต้สำรับเป็นไพ่ Hermit คุณกับเขาน่าจะไม่คุยกัน เขาเองนิ่งเงียบไม่เห็นการที่เขาเอง take action เข้าหาคุณนะแต่ว่าค่อนข้างช้านิดหนึ่งเขาอาจจะเป็นชาวราศีมังกรชาวราศีกันย์นะคะเท่าที่เห็นชาวราศีเมถุนนะ หรือชาวราศีธาตุดินกันย์มังกรพฤษภนะคะ เขาเองอยากที่จะติดต่อคุณเขาอยากที่จะคุยกับคุณแต่ว่าคนคนนี้เขาน่าจะรอเวลาในการเข้าหาคุณเพราะเป็นช่วงเวลาที่เขาเองยังตัดสินใจ ไม่ได้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับคุณอะเหมือนเขาเองยังไม่รู้ใจตัวเอง นะคะแต่ความรู้สึกที่เขามีตอนนี้เหมือนคนที่พยายามเก็บกดความรู้สึกทุกอย่างไว้ในใจแล้วเขารอเวลาให้มันผ่านไปอาจจะภายใน 3-4 เดือนคุณอาจจะได้รับการติดต่อมาจากคนคนนี้แต่ณขณะนี้คนคนนี้แม้รู้สึกว่าเขาเองยังไม่พร้อมที่จะ take action เพราะว่าเขาเองยังไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเองที่มีตอนนี้นะอันนี้คือพลังงานที่เมย์ได้จากเขาเนาะ มาดูกันว่าถ้าคนคนนี้บอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Next level เขาอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นอีกขั้นหนึ่ง นะคะ Choose someone else บางคนเขาบอกให้คุณไปเลือกคนอื่นเพราะเขาเองไม่สามารถที่จะจริงจังหรือชัดเจนกับคุณได้แต่พอตัวคุณเองออกมาจากชีวิตเขาหรือว่าพอไม่มีตัวคุณเองพอไม่มีตัวคุณในชีวิตเขาอะเขาก็กลับมีคำถามว่า แล้วไอ้สิ่งที่เรารู้สึกตลอดที่ผ่านมา มันเป็นความรู้สึกจริงๆไหมนะคะแล้วเขาอยากจะรู้ว่าคนทั้งสองคนอะ กลับมาอยู่ด้วยกันได้ไหมนะคะ Can we be together again? I want to be more than friends เขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนเพราะไพ่มันขึ้นว่าจริงๆแล้วเขาอยากเป็นมากกว่านั้น ความรู้สึกที่เขาเองมีให้กับคุณมันมากกว่าคำว่าเพื่อนนะคะ I wish you knew how much I love you คนคนนี้เขาหวังว่าแบบ อยากจะให้คุณรู้ว่าเขาเองอะรักคุณแค่ไหน นะคะ I know I hurt you เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ อ่ะดูต่อว่าเขาอยากจะบอกอะไรคะ I knew exactly what I was doing เขาบอกเขารู้นะคะว่าเขาทำอะไร หรือเขาทำอะไรลงไปบ้างเขารู้ดี I want to tell you how I feel เขาอยากที่จะบอกคุณ จริงๆเขาอยากจะบอกคุณนะว่าเขารู้สึกยังไง แต่ต้องรอตัวเขาเองตกลงกับตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวเขาเองรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ I feel you leaving me behind บางคนเขารู้สึกว่าคุณเองกำลังทิ้งเขาไปนะคะ ทิ้งเขาไว้ข้างหลัง I want you เขาต้องการคุณนะคะ It's time for me to heal now ตอนนี้ลักษณะ เอ้ย <laughs> ณ ขณะนี้คนคนนี้เขาต้องการที่จะ heal ตัวเอง ไม่ว่าเขาน่าจะมีในเรื่องของ trauma เดิมนะคะ ปมความรักเดิมๆที่เขาเองจะต้องไปทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนนะคะ หรือว่าไป heal ตัวเองก่อน ใต้สำรับ I wish I could take back my words คนคนนี้ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะเอาคำพูดของตัวเองที่พูดกับคุณอะเอาคืนมานะคะ ไม่ได้อยากที่จะอารมณ์เหมือนไม่น่าพูดออกไปเลยนะคะ หรือทำให้คุณเสียใจนะ โอเค ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะ Release your ex the time has come to clear your energies ไพ่อยากที่จะให้คุณปล่อยแฟนเก่าของคุณไป ปล่อยเรื่องราวเก่าๆ ปล่อยเรื่องราวในอดีตนะคะ ปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ Past life relationship you have known each other before คุณกับเขาเคยมีอดีตนะคะ อดีตชาติร่วมกันมาก่อน True love this is a romance of a lifetime มันเป็นพลังงานของคนที่มีโอกาสที่จะเป็นรักแท้ มีโอกาสที่จะเป็นคู่กัน เพราะเป็นคู่กันในอดีตชาติมาก่อน แต่จังหวะเวลามันไม่ได้นะคะ มันเหมือนเป็น twin flame กันเนาะ It is safe for you to love, open your heart to give and receive the highest energy of all. โอเค ใต้สำรับเป็น playfulness to recapture romance allow your inner youthful spirit of fun to shine นะคะ เป็นช่วงเวลาที่อยากที่จะให้คุณเข้าหาความรักนะคะ หรือเบสความสัมพันธ์นี้ด้วยคำว่าอะไร สดชื่น สดใสนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมาก ไพ่บอกจริงๆแล้วมัน safe นะ ถ้าคุณจะรักใครสักคนหนึ่ง มันปลอดภัยที่คุณจะมีความรัก แต่พลังงานที่ไม่ได้เลยนะคะ เหมือนจังหวะเวลาระหว่างคุณกับเขาในอดีตที่ผ่านมามันไม่ได้เนาะ บางคนคุณอาจจะมีคนใหม่เข้ามาให้เลือกนะ ว่าคุณจะเอายังไงกับความรักนะคะ ระหว่างคนนี้กับอีกคนนึงก็เป็นไปได้เหมือนกัน อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ มันเป็นพลังงานที่มี pick up ได้เนาะ เป็นพลังงานที่มันแทรกเข้ามานะคะ โอเค ไพ่ The Whisper of Love อยากจะบอกอะไรชาวราศีธาตุน้ำคะ หมายเลข1ว้าว Listen with your heart you are listening but need to hear with your loving heart ไพ่บอกว่าถ้าในวันหนึ่งคนคนนี้กลับมาในชีวิตคุณ หรือเขาติดต่อกลับมาอยากให้คุณฟังเขาด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็พิจารณาด้วยหัวใจไม่ต้องเอาอีโก้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หมายเลข 12 Have faith trust your faith in this situation นะคะ นี่ 12 เหมือนกันเลย การที่คุณกับเขาได้มาเจอกันกับการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันได้เดินบนถนนร่วมกันอะไรเงี้ยเมย์รู้สึกว่ามันไม่ได้บังเอิญนะคะ คุณกับเขาอะมันมีอดีตร่วมกันมาก่อน ถ้าคุณยังอยากที่จะให้โอกาสคนนี้ หรืออยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปข้างหน้า ขอแค่คุณ have faith มีศรัทธาให้กับความรัก มีศรัทธาในตัวเอง มีศรัทธาให้กับอะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถือนะ ที่เมย์รู้สึกว่า แต่พลังงานที่เมย์ได้ตอนนี้ไพ่ทั้งสองอันนะเมย์รู้สึกว่ามันผีเสื้อนะคะ มันเกี่ยวกับ transformation หรือการเปลี่ยนแปลง คุณเองกำลังจะได้รับรู้นะคะ หรือว่ามันมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณ อยากที่จะให้คุณพร้อมนะคะ เตรียมรับความเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยคำว่าศรัทธาแล้วก็รับฟังด้วยหัวใจนะ มันเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุน้ำขอบคุณมากๆที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ไว้เจอกันใหม่ ไว้คุยกันใหม่คลิปหน้านะคะ เมย์อ่านทุกคลิปเมย์อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ เมย์พยายามที่จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เท่าที่เมย์จะทำได้ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจมาให้กันตลอด ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย